ปกติเนี่ยน้ำมันถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เติมนะสัปดาห์หนึ่งสมมติหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งเดือนก็สี่ร้อยสมมตินะ
ใช่
แต่ค่าไฟเนี่ยวันนึงไอไอเดือนหนึ่งเนี่ยสมมติว่าชาร์จวันหนึ่งประมาณหนึ่งหนึ่งหน่วยหรือสองหน่วย ก็อยู่ประมาณ ห้าบาทถึงสิบ บาท ประมาณห้าบาทบางทีไม่ถึงสิบบาทด้วย
อ่า
สัปดาห์หนึ่งก็อยู่ประมาณ มัน มันน้อยมากอะพี่มันลดลงไปประมาณหนึ่งต่อสี่เท่าอะ
อ่า หนึ่งต่อสี่เลยนะ
ใช่ครับประมาณหนึ่งต่อสี่เลยอะ
อืมแต่ที่แน่ๆค่า maintenance อื่นๆก็ลดไปด้วย
ตัดทิ้งไปหมดเลย
อืม
ครับ
มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนบ้างก็คือเรื่องของแบต
แบตเตอรี่เนี่ยก็คือถ้าเราอยากให้เขามีอายุที่นาน เราให้ให้ให้นึกภาพนะครับให้ใช้เหมือนมือถือมันแบตมือถือ ครับ ชาร์จเต็มแล้วก็เอาที่ชาร์จออก อย่าปล่อยจนแบตหมดแล้วชาร์จต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มชาร์จได้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมประทีปมายิ้ม หรือปราชญ์เกษตรของแผ่นดินที่นี่ศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนสวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้มตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับผม คือเราอยู่กันแบบ อาศัยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราเริ่มมาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพราะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันสามห่วงสองเงื่อนไขห้าประการประการสุดท้ายก็คือรู้เท่าทันเทคโนโลยีประยุกต์พัฒนาต่อยอดเพราะว่ายุคสมัยพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าเป็นยุคของคำว่าพอเพียงจุดเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปสร้างเนื้อสร้างตัวทีละนิดทีละหน่อยแต่พอมาถึงปัจจุบันนี้มันเป็นนวัตกรรม เพราะนวัตกรรมเนี่ยเราควรจะต้องมีอะไรว่างบ้างที่เป็นปัจจัยที่เราจำเป็นต้องใช้เองบังเอิญที่ว่าบ้านผมเนี่ยน้ำอาหารพลังงานบ้านนอนมันมีครบอยู่แล้วปัจจัยสำคัญที่ตัดออกเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน นะครับทีนี้พลังงานไฟฟ้าเราก็ได้ฟรี นะครับมันมีฟรีอยู่แล้วเนื่องจากเราผลิตโซลาร์เซลล์เราด้วยและยังขายด้วยเพราะนั้นเราจะทำยังไงเอากระแสไฟฟ้าส่วนต่างส่วนเกินที่เหลือจากใช้เหลือจากขายแล้วมาต่อยอด มาต่อยอดผมก็มองว่ายุคต่อไปหรือยุคนี้เราก้าวเข้ามาสู่คำว่า อี วี
สวัสดีครับผมปิยวัฒน์มายิ้มเรียกผมว่าน็อตนะครับลูกชายของอาจารย์ประทีปมายิ้มนะครับ หน้าที่ของผมนะครับที่ดูแลที่นี่ก็จะเป็นภารกิจเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด smart farmer แล้วก็รถไฟฟ้าหรือเราที่เราเรียกกันว่า EV Bike นะครับไอเดียของผมนะครับเกิดมาจาก ปกติ แม่ของผมนะครับจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ขับไปกับข้าวทุกไปซื้อข้าวทุกวันเนาะ
อืม
Honda
ค่ะ
รุ่นต่างๆใช่ไหมครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นทุกวันก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
อืม
ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนอันดับแรกในแต่ละสัปดาห์คือค่าน้ำมัน
ใช่ทุกคนใช้มอเตอร์ไซค์จะเจอ
ใช่ไหมครับ
part นี้
ครับอ่าแต่ละเดือนก็คือน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย
ค่ะ
ถ้าเป็นรถโซ่ก็จะเป็นโซ่สเตอร์ที่มันต้องสึกหรอไปใช่ไหมครับ
อืม
ผมเฝ้ามาดูมาตลอดเฝ้าดูมาตลอดว่า เราจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ยังไง
อืม
พอดีตรงกับที่พ่อได้ ทำระบบโซลาร์เซลล์ไว้อยู่แล้ว
อ่าไฟฟ้าพลังงานของเรา
ครับ เรามีพลังงานไฟฟ้าเป็นของเราเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ การต่อยอดเป็นเรื่องของผมแล้ว
อืม
ว่าผมจะเอา พลังงานตรงเนี้ยมาใช้ได้ยังไง
อืม
มาใช้แบบไหนและใช้ไงให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ผมอะจบด้านอิเล็กทรอนิกส์มา
ค่ะ
และทำงานในสายงานอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่เรียนจบมาเลย
อืมอืมอืม
ครับผมตั้งแต่เอาแบบวงจรเนาะจนมาเป็นระบบวงจร network ใหญ่ๆคือผ่านงานพวกนี้หมดแล้ว ก็เลยเอาความรู้ที่มีอ่ะตรงนั้นอ่ะ เอามาประยุกต์ใช้ให้มันให้มันสำลิดผลให้ได้
อืม
ครับแต่ว่าณตอนณตอนที่เราทำนะครับตอนนั้นก็คือไม่มีใคร เหมือนไม่มีใคร ยังไม่มีใครสนใจตรงนี้เท่าไหร่ฉะนั้นไม่มีใครสนใจไม่สำคัญ เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
อืม
ครับเราก็เลยต้องสร้างเองทั้งหมดขึ้นมา ครั้งเนี้ย ก็ตั้งใจว่าครั้งแรกนะครับ ทำมาเพื่อให้ให้แม่กับพ่อเนี่ย วิ่งใช้งานได้ทั้งวันเพราะมีคนงานที่สวนด้วยก็คือเวลาไปซื้อของซื้ออะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนใช้รถน้ำมันสตาร์ททั้งวันเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ท ไม่ไหวแล้วครับน้ำ น้ำมันไม่ไหวแล้วแล้วก็เครื่องหลวมเร็วมาก คันนี้ผมขอตั้งชื่อให้ว่ามายิ้ม อี วี Mark วัน
มาร์กว่า
Mark วันก็คือมาจากคันแรกของเรา
อ่า
ครับตอนแรกที่ทำอ่ะ ไอเดียผมนะครับไม่ได้สนใจเรื่องความเร็ว
อ่า
สนใจเรื่องแรงบิด
อ่า
เช่นวิ่งเข้าสวนบรรทุกคนได้เยอะไหมบรรทุกของได้เยอะไหม
ค่ะ
ความเร็วเต็มที่อ่ะผมไม่สนใจเลยเพราะว่าผมให้มองถึงความปลอดภัยไปก่อน
อืม ค่ะ
ว่าถ้าแม่ไปใช้หรือพ่อไปใช้หรือคนงานไปใช้สมมติด้วยสมมติว่าขับด้วยความเร็วสี่สิบถ้าล้มด้วยความเร็วสี่สิบแล้วแล้วเจ็บ แสดงว่าใช้ได้แล้ว ก็คือไม่ควรเร็วไปกว่านั้นแล้ว
อ่าอ่า
ครับไม่ไม่ควรเร็วกว่านั้นแล้วแต่เนื่องจากการใช้งานทุกวันเนี่ย พอมันช้ามาก มันก็ไม่ปลอดภัยครับเช่นเวลาแซงหรือว่าอะไรเงี้ยจังหวะแซง
ถ้าออกนอกนอกพื้นที่ของเราเอง
อ่า นอกพื้นที่ของเราไปอย่างเงี้ย ก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็เลยมีการปรับปรุงเพิ่ม speed ให้เขา
อืม
ครับก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับจริงๆจริงๆความเร็วสูงสุดผมผมผมปลดล็อกไว้แต่คันนี้มันจะล็อกไว้ประมาณสักเก้าสิบ ประมาณเก้าสิบ
บิดได้เต็มที่คือเก้าสิบกิโลเมตร
ครับแต่ถ้าเกียร์เกียร์สามก็คือมันจะวิ่งเกินได้อีก
อ๋อมีเกียร์ไล่ระดับเกียร์ด้วย
ครับ เป็นเป็นสาม speed เหมือนพัดลมฮาตาริ
ยังไงยังไงบ้าง speed หนึ่งแค่ไหนยังไง
ก็คือ speed ที่หนึ่ง speed ที่หนึ่งก็วิ่งตั้งแต่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
แต่พอเราบิดเต็มคันเร่งเนี่ยก็อาจจะล็อกไว้ประมาณสี่สิบห้าสิบ
อืม
ครับพอเกียร์สองเนี่ยก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็จะไปล็อกความเร็วที่ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างงี้
อ่า
ครับส่วนเกียร์สุดท้ายเกียร์สามเนี่ยก็คือ บิดเต็ม speed เลยครับจนจนแบตหมดไปเลย
อ่า
ครับเกียร์สุดท้ายจะเป็นอย่างนั้น คร่าวๆต่อการชาร์จตอนเนี้ย คือจริงๆจริงๆระยะทางเนี่ยเพิ่มได้ตามความจุแบตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
แต่คันเนี้ยผมผมผมเออเขาเรียกว่าคำนวณไว้ให้เขาใช้แค่ประมาณหนึ่งวันเนี่ยก็คือครบหนึ่งวันก็ชาร์จก็คือใช้มาหนึ่งวันเนี่ยครบแน่นอนแล้วก็ชาร์จตอนกลางคืนคือคันเนี้ยจะวิ่งจะวิ่งระยะสั้น
อืม
แต่เขาเรียกว่าวิ่งบ่อย
อืม
วิ่งสั้นแต่วิ่งบ่อยไม่ได้วิ่งยาวๆแบบทีเดียวเป็นเป็นร้อยโลไม่ใช่
หรือหรือที่น็อตมองไว้ก็ไม่เกินกี่กิโลต่อวัน
ประมาณสี่สิบกิโลคันนี้
อ่า มันก็จะ cover กับแบตที่ชาร์จหนึ่งวัน
ใช่ครับ กับแบบที่เราออกแบบไว้
ชาร์จนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับ
แค่นี้เองไม่ได้ข้ามวันข้ามคืน
ใช่ครับ อันนี้สองชั่วโมงครึ่งนี่จากจากแบตหมดเกลี้ยงนะ
เออเออ
ถ้าถ้าเกิดว่าแบตไม่หมดก็แป๊บเดียวก็เต็ม Mark One เนี่ย ผมจะให้เขากำหนดสเปคเขาอะเป็นระบบไฟหกสิบโวลต์
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้วิ่งที่ใช้ความแรงและและระยะทางไกลมาก
อืม
ทีเนี้ย วันหนึ่ง ก็มีคนอะมามาที่สวนเรา ก็คือปกติมีคนมามาดูงานที่สวน
ใช่
เยอะมาก
ค่ะ
แต่เราจะ เจอเพชรแท้ เสมอใช่ไหมครับก็เจอเพชรอยู่ดวงหนึ่ง ผมต้องการแบบนี้
เออ
งบไม่จำกัด
ค่ะ
ผมต้องการแบบนี้แต่ แต่ผมจะต้องแต่คุณจะต้องทำให้ผมอะแบบนี้นะเช่นมีซาเล้งมีพ่วงข้างเนาะ
โอ้
อ่าเขาจะกำหนดเลยว่า
ค่ะ
ผมต้องการมีพ่วงข้างเพราะผมจะขับเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ใส่เข้าไปบนพ่วงข้างแล้วขับเข้าไปในสวน
อืม
เพราะทุกวันนี้ต้องขับรถยนต์ไปในสวน
ค่ะ
มันมันเป็นภาระกำหนดมาเลยเช่นมีซาเล้งถอดเข้าออกด้วยนะต้องถอดเข้าออกได้ง่ายๆ
ถอดประกอบได้ด้วย
ถอดประกอบได้เป็นเป็นระบบสลัก
วันไหนอยากซิ่งขับแต่มอเตอร์ไซค์
ใช่วิ่งแต่รถเปล่า
เออ
ไม่เหมือนรถที่เขาวิ่งกันที่ขันน็อตล็อกไม่ใช่อันนี้เป็นสลักเสียบสามจุด
อืม
ถ้าไม่ใช้ก็คือยกสลักออกไปแต่รถไปได้เลยแล้วก็ทิ้งจอดพ่วงข้างไว้
อืม อืม
ครับแล้วก็ต้องมีเกียร์ถอยหลังให้ด้วย
อ่า
เวลามีพ่วงข้างเนี่ยมันต้องถอยหลังได้เพราะว่าเวลาบรรทุกของหนักเนี่ยเอาขามากระเถิบไม่ไหว
มอไซค์ถอยหลังได้เหมือนเสมือนรถยนต์
ถอยหลังได้ด้วยครับ แล้วรถไฟฟ้าทำเกียร์ถอยหลังง่ายกว่ารถน้ำมันด้วยนะครับ
อ้าว
ใช่แล้วก็ที่สำคัญต้องรับน้ำหนักได้อย่างน้อยๆต้อง สองถึงสามร้อยโล
เวลาเขาอาจจะขนของอะไรจากสวนออกมา
ใช่ครับ ออกจากผลผลิตจากสวนกล้วยเอยอะไรเอยแล้วก็เขาจะจะขนพวกอุปกรณ์ที่ไปทำงานในสวน
เออ
ครับเราก็เลยต้องทดสอบจริงทำจริง ครับก่อนที่จะ ปล่อยให้ให้เขาไปใช้ ตอนแรกก็บอกตรงๆว่าหนักใจนะ
เพิ่มงานให้ผมอีกแล้ว
เพราะว่าต้องบอกกันว่าผมก็มีงานประจำ
อ่า
อยู่แล้วก็คือก็คือตึงมืออยู่แล้วเนาะเยอะอยู่แล้ว แต่ก็คิดไว้ในหัวตลอดนะ ว่าหลังจากที่เราผลิต Mark หนึ่งไปเสร็จเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีคนจะให้เราทำ Mark สองน่ะ ผมก็กำหนดทิศทางมาแล้วว่าต้องให้เป็นแบบนี้ ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการพอดี
อ๋อเหรอคะบังเอิญว่าไอเดียมันตรงกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนเหมือนมันโคจรมาเจอกันจริงๆ
เออ
อันดับแรกก็คือ เขาไม่ไม่จำกัดเรื่องงบ อันดับสองก็คือสเปคที่เขาบอกมา มันเหมือนมันเหมือนเราคิดไว้ไว้บ้างแล้ว
ค่ะ
พอมามามาได้ได้พูดคุยกันก็คือมันมันตรงกัน คันแรกเราเราใช้ทำสีเองอะไรเองเนาะ แต่ถ้าเราผลิตขายผมผมตั้งใจว่าจะทำสีรถยนต์พ่นสี ทู เค ให้มันดี
ให้เป็นคุณภาพดีไปเลย
ครับ แล้วก็การเหล็กเนี่ยใช้ระบบดัด
อ่า
ดัดให้มันสวยงามเข้ารูปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันจะมีความคมความอะไรมากขึ้นไปอีก แล้วก็จะในเรื่องของเครื่องยนต์ต้องแรงขึ้น
ค่ะ
จากคันนี้ แปดร้อย วัตต์เงี้ยก็คันนั้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ และเป็น สิบสอง นิ้วด้วย แล้วก็ระบบไฟต้องเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ เราตั้งใจให้รถคันเนี้ย มันมีความแรงอ่ะ เยอะเกินไปก่อน เวลาเขาไปใช้อ่ะ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าไม่แรงเขาก็บิดน้อยๆได้
อ่า
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาอยากแรง มันจะได้แรงได้ตามใจเขาเพื่อใช่ครับผม
ก็เผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ให้แล้ว อ๋อ
ครับ
ก็การชาร์จไฟก็เหมือนเดิม
เหมือนกันเหมือนเดิมครับผม
อืมราคาเป็นไง
คันนั้นน่ะ ก็คือ เราจะ ไปไปเสียเวลาในเรื่องของของการในการสร้างโครงเยอะ เพราะเราผมผมจะใส่ใจเรื่องตรงเรื่องโครงสร้างเยอะมาก จะให้มันมีความผิดพลาดน้อยที่สุด ก็เลยคันนั้นจะมีมีค่าแรงของของการสร้างมันนั้นเยอะนิดนึง
อืม
คันนั้นจบไปก็อยู่ประมาณไม่เกินห้าหมื่นครับคันนั้น
ต่อหนึ่งคัน
ใช่ครับพร้อมพ่วงข้างอะไรเรียบร้อย
ออกได้ อืม
ครับ พร้อมวิ่ง
feedback เป็นไงบ้าง
ก็หลังจาก ทำออกไปเนาะ ไม่วิ่งกลับมาอีกเลยครับ ไม่มีไม่มีอะไรพังสักอย่างเลย
เออ
เพราะว่าผมผมคิดว่านะ ผมผมน่าจะน่าจะเก็บข้อผิดพลาดจากคันแรกอะ อุดอุดข้อผิดพลาดทั้งหมดอะ
เออ
มันไปหมดแล้วอะ
ค่ะ
ครับพอมาคันที่สองก็คือ แทบไม่มีข้อผิดพลาดแล้ว
ค้าหายเงียบไปเลย
หายไปเลยครับ
แสดงว่าของดีจริง
ปกติถ้าซื้อรถน้ำมันจะต้องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่อู่แล้วบ้างใช่ไหม
อ่า
อันนี้ <laughs> ไม่ ไม่มีเลยครับ ก็จริงๆอ่ะ เออมันไม่ได้มีแค่ไม่ได้มีแค่ Mark Mark Two มันจริงๆมันมีสเปครอไว้ Mark สาม Mark สี่ครับ Mark Three Mark Four เงี้ยเนาะแต่ว่าคือในการทำต่อไปเรื่อยเนี่ยพันเนี้ยผมจะพัฒนาด้านอื่นตามไปด้วย ที่ผมมองนะ จะเป็นเรื่องเรื่องของ แบตเตอรี่ สมมุติว่า ลูกค้าซื้อไปเนี่ยวันเนี้ยบอกต้องการวิ่งระยะทางเท่านี้ แต่วันหนึ่งเนี่ยอยากเพิ่มระยะทาง ผมจะต้องทำลักษณะแบบว่าเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป ให้เขาเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปได้
สามารถ standby ได้หลายหลายวันขึ้น
ใช่ครับ
แทนที่จะแบบวันต่อวันเผื่อบางทีเขาอยู่ในเขตที่มันไม่สามารถจะชาร์จไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ อยากอยากจะเพิ่มแบบเป็นแบบเหมือน swap
ค่ะ
ครับ แล้วก็โดยที่ไม่ต้องไปรื้อตัวถังอะไร
อ่า
ครับ เพราะว่าเราก็พูดง่ายๆเนาะ เราเราเห็นต้นแบบจากรถที่วิ่งใช้งานปัจจุบันด้วยเนาะแล้วเราก็เฮ้ยมันเป็นข้อดี ที่เราควรต้องปรับมาใช้
อืม
ครับ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไป swap กับคันอื่นนะ swap กับของคันของคันเราเองนี่แหละ
อืม
เอาไปชาร์จได้หรือว่าเพิ่มเข้าไป ปกติแล้วสเปคที่เราขายจะวิ่ง สี่สิบ โลเราเพิ่มมาวิ่งได้ แปดสิบ ร้อย สองร้อย โลอย่างเงี้ย
อืม
โดยเพิ่มช่องเข้าไปอย่างเงี้ยครับเหมือนการ์ดเพิ่มการ์ดเข้าไป
ซอฟประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นราคาสำหรับคนซื้อ
ถ้า ถ้าเกิดว่าอย่างอย่าง Mark สองสมมติเนาะ ถ้าพี่ตัดซาเล้งตัดพ่วงข้างออกก็ลดไปหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเป็นอย่างอย่าง Mark หนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคือคือในในส่วนของช่างเองอ่ะที่ผลิตอ่ะคือเราจะผลิตยังไงใช้ไงก็ได้ใช่ไหมครับเช่นเอาเอาสีธรรมดาพ่น เหล็กก็คือเชื่อมแบบง่ายๆแต่พอดีในส่วนของคนใช้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันใน
ถ้าสมมติพี่อยากได้ Mark หนึ่งอะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบเป็นของลูกค้า
อ่าอ่า
ก็เราเพิ่มสเปคในเรื่องของสีเรื่องของคนคุณภาพที่มองเห็นภายนอกนี่มันดูสวยขึ้น
อ่าครับ ครับก็ต้องมีประมาณราคาต้องมีประมาณสามหมื่นนิดนิดสามหมื่นห้าอะไรประมาณนั้น
อืม
รถที่เราสร้างนะครับคือจริงๆผมจะแนะนำนะครับว่าให้ใช้ในในในสวนหรือใช้ในในในชุมชนใกล้ๆที่ไม่ไปไปรบกวนกับการจราจรหรือการสัญจรของของของผู้คนปกติมากนัก
ค่ะ
ครับเพราะว่าผมในในในฐานะเป็นคนคนสร้างนะครับ เน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
อืม
ถึงไม่อยากให้เร็วมาก
อืม
จริงๆเร็วไปร้อยก็ได้สองร้อยก็วิ่งได้นะครับแต่ไม่อยากให้เร็วมากเพราะว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
อืม
และและรถเราไม่มีทะเบียน
อืม
ถูกต้องอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปสร้าง ภาระให้กับผู้อื่น
อืม
ครับผมถึงล็อกความเร็วไว้เพื่อให้วิ่งไม่เร็วมากแล้วก็ให้ใช้งานในระยะใกล้ๆ
เนื่องจากว่าของเรามันเป็นชุมชนต้นแบบต้นแบบในหลาย ๆ เรื่อง บังเอิญว่ายุคนี้เราก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยกันนะเนาะลดมลภาวะลด พี เอ็ม สองจุดห้า เราเป็นคนนำทางตัวเราเองเริ่มจากตัวเราก่อนชี้เขาเห็นแล้วเราใช้เขาเห็นและให้แต่ละคนช่วยทดลองใช้พอทดลองมันก็จะตามกันมามันก็เลยเป็นชุมชนต้นแบบเรื่องพลังงานสะอาดและบริสุทธิ์ไปในตัวครับ
บ้านไหนมีไฟฟ้าบ้านนั้นก็ใช้นวัตกรรมตัวนี้ได้
ใช่ใช้ได้เลย
ไม่ต้องสิ้นเปลืองในเรื่องของอุปกรณ์ต่อเชื่อมหรืออะไรที่มันเป็นซับซ้อนใดๆเลย
ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากครับ
ค่ะได้
สำหรับผมเองก็ขอฝาก ท่านผู้ชมไว้ว่า เรามาถึงยุคนี้แล้วถ้าเราลดช่วยกันได้ช่วยกันลดละเลิกเพิ่มมลภาวะให้น้อยลงแต่ละคนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยละนิดละหน่อยนะครับถ้าเรา ใครมีความสามารถที่จะมีเป็นยานยนต์ อี วี ได้เราก็จะช่วยกันลด พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็จะช่วยประหยัดค่าน้ำมันในกระเป๋าไม่ต้องกลัวว่าพรุ่งนี้จะขึ้นราคาหรือเปล่า หรือแม้ว่าจะเสียบใช้ไฟฟ้ามันก็ไม่แพงมากเพราะกิโลหนึ่งมันไม่ถึงยี่สิบสตางค์แต่ถ้าเราใช้เชื้อเพลิงเนี่ยนะ ค่าเชื้อเพลิงก็สูงแล้วมันเป็นการใช้พลังงานของชาติโดยส่วนโดยส่วนรวมที่สิ้นเปลืองมากๆสิ้นเปลืองมากๆเพราะว่าเราต้องเอาเงินไปซื้อน้ำมันเอาน้ำมันมาเติมรถแล้วก็เพิ่มฝุ่นเพิ่มนี่นั่นแล้วการใช้น้ำมันมันก็เป็น อะไรครับค่าใช้จ่ายในกระเป๋าที่ค่อนข้างจะสูงอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าคิดว่าจะประหยัดรายจ่ายค่าเชื้อเพลิงค่ายานพาหนะนู่นนี่นั่นได้ คนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อยเราก็จะไปสู่โลกที่สะอาดบริสุทธิ์ลดละเลิกการใช้พลังงานโดยส่วนรวมของชาติให้น้อยลงด้วยตัวของเราเองทุกกรณีครับ